สวัสดีค่ะนักเรียนแล้วก็นักเรียนที่ โรงเรียนปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนทุกท่านนะคะวันนี้เราพบกันในชั่วโมงแรกของเนื้อหาประวัติศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้นักเรียนของคุณครูนักเรียนต้นทางนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ปีที่หนึ่งทับอะไรคะลูก ทับหนึ่งนะคะวันนี้เป็นวันแรกของการเปิดภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะเห็นว่าเด็กๆของคุณครูทุกคนน่ารักและก็กำลังเป็นไงคะลูกหน้าตาสดใสเพราะว่าพวกเรานั้นได้หยุดเรียนไป เป็นเวลาเกือบหนึ่งเดือนนะคะช่วงระหว่างปิดภาคเรียน เด็กๆก็เป็นไง หยุดอยู่บ้านไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะ ไปเที่ยวไหนกันบ้างลูก ไปเที่ยวใกล้ๆนี่เอง โอ้นะคะเด็กๆบอกว่าไป ไปเที่ยวหลายๆที่ โอ้ไปหลายๆที่ค่ะ แต่เด็กๆจะเห็นว่าช่วงนี้เป็นไงคะ หัวหินของเรานั้นนะคะจะมีประชากรเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะนะคะ ผู้ที่ประสบภัย น้ำท่วมก็ได้ย้ายมาอยู่ที่หัวหินจำนวนมากเราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงแม้กระทั่ง จราจรนะคะเมื่อมีคนมากขึ้นจราจรเราก็เป็นไงคะเริ่มติดขัดแล้วก็เริ่มเป็นไงคะลูกเราลำบากในการเดินทางนะคะเอาเรื่องที่หนึ่งแล้วเราเอาเรื่องใกล้ตัวเราก่อน นะคะเรื่องอาหารการกิน ของก็จะแพงขึ้นสืบเนื่องจากอะไรคะลูกสืบเนื่องจากอะไรคะ เกิดภัยอะไรคะลูก น้ำท่วมนั่นเองนะคะน้ำท่วมตั้งแต่โรงเรียนเรายังไม่ปิดโรงเรียนปิดมาแล้วเปิดมาแล้วน้ำก็ยังท่วมไม่เลิก เอาล่ะ เด็กๆรู้แล้วว่าช่วงนี้ทุกคนเป็นไงคะก็มีความทุกข์กันในเรื่องของน้ำท่วมนะคะพวกเราอยู่ที่หัวหินเนี่ยน้ำไม่ท่วมแต่เราก็ได้มีโอกาสเปิดเรียนปกตินะคะส่วนเพื่อนๆปลายทางของเราหลายๆโรงเรียนมันไม่ได้เปิดเพราะว่าน้ำยังท่วมโรงเรียนยังท่วมบ้านไม่สามารถไปโรงเรียนได้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่สามารถใช้เรียนการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมกับเราก็สามารถที่จะใช้การศึกษาทางไกลนั้นให้เป็นประโยชน์ในการเรียนอยู่กับบ้านก็ได้นะคะ เด็กๆจะเห็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องของอากาศนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงอีกแล้วภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศก็เริ่มหนาวนะคะอากาศเย็นอากาศหนาวทำให้เรา มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรงได้นะคะเด็กๆบางคนอาจจะเป็นโรคไข้หวัดตามมานะคะดังนั้นคุณครูฝากว่าให้ดูแลสุขภาพตัวเองในช่วงเปิดภาคเรียนแล้วเราต้องดูแลสุขภาพนะคะทั้งคุณครูและก็ทั้งเด็กๆนะคะคุณครูต้นทางเป็นห่วงทุกๆคนค่ะ วันนี้ก่อนเรียนคุณครูมีภาพเรื่องของน้ำท่วมทั้งกรุงเทพทั้งปริมณฑลมาให้ดูนะคะจากหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ซึ่งหลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นแต่เรานำมาเพื่อให้เห็นเป็นเป็นเรื่องอะไรลูกเราต้อง เราต้องช่วยกันนะคะก็บอกว่า อุทกภัยถล่ม เดือดร้อนกันไปทั่วแต่เราก็ต้องอยู่ได้นะคะเราต้องอยู่ได้ในสภาวะเช่นนี้ ภาพที่หนึ่งนะคะเป็นภาพอะไรก็บอกภาพชุดสุดวิกฤตทับน้ำถล่มกรุงกรุงไหนล่ะ กรุงเทพมหานครของเรานี่แหละนะคะเอาให้ดูภาพเล็กๆอีกหลายภาพนะคะ ไม่ว่าวัดไม่ว่า โรงเรียนก็เป็นไงลูกประสบ อุทกภัยทั้งนั้นเลยนะคะแต่ละวัดก็เดือดร้อนประชาชนก็เดือดร้อนศูนย์ธรรมศาสตร์ย้ายหนี เห็นไหมคะศูนย์ที่รับ รับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมไปอยู่ก็เดือดร้อน จากอีกที่หนึ่งก็ต้องเป็นลูกพอเมื่อน้ำมาถึงก็ต้องย้ายที่อีกแล้วอ้าวมาดูทางด้านนี้บ้างนะคะ อ่ะคุณยาย ขอสู้ อยู่ที่ดอนเมือง ผู้สูงอายุเด็กๆแล้วก็คนเจ็บคนป่วยจำนวนมากนะคะที่พากันเดือดร้อนแต่คนไทยก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นะคะเอาละภาพนี้ก็บอกว่าพาตูบหนีน้ำ ย่านสวนผักตูบนี่คือใครคะลูก เจ้าตูบคือใครคะ สุนัขนั่นเองนะคะเด็กๆจะเห็นว่าสุนัขก็เดือดร้อนไม่มีอาหารก็ต้องมีหน่วยที่เข้าไปกู้ภัยเนี่ยช่วยเอาอาหารเม็ดไปให้บ้างเอาอาหารไปให้สุนัขแมวซึ่งเดือดร้อนเพราะว่าเป็นไง เจ้าของบ้านทิ้งให้อยู่บ้านแล้วตัวเองก็หนีรอดมาแต่ว่าเจ้าสุนัขเนี่ยยังอยู่ชั้นสองของบ้านแต่ก็ต้องมีค่ะลูกอดอยากเหมือนกันก็ต้องช่วยกัน นะคะอ่านี่หลายๆภาพนะวันนี้คุณครูให้เห็นถึงความเดือดร้อนนะคะนอกจากน้ำท่วมแล้วก็บอกว่าอาหารก็แพงขึ้นโดยเฉพาะไข่ตอนนี้ไข่ใบละแปดบาทเด็กๆเชื่อไหม ว่าราคาสูงขึ้นข้าว ข้าวแกงจานละห้าสิบบาทซึ่งมันไม่เคยเกิดใช่ไหมลูก เราจะเห็นว่าช่วงนี้พ่อค้าแม่ค้าก็เป็นไงคะไม่เห็นใจคนที่เดือดร้อนแต่มาขึ้นราคา นี่ก็เป็นความเดือดร้อนของคนไทยนะคะ ภาพนี้ก็เป็นอะไรลูก สนามศุภชลาศัยพักเอาแรงก่อนบรรจุถุงยังชีพ ผู้ที่เป็นแรงงานอาสาสมัครก็ไปช่วยกัน เวลาเหนื่อยก็ต้องหยุดพักใช่ไหมลูกเพราะว่าเรา ต้องช่วยกันไม่ว่านะคะจะอยู่จุดไหนคนไทยมีน้ำใจนอกจากนั้นก็ยังมีน้ำใจจากพี่ทหาร น้ำใจทหารบริการรับส่งประชาชน นะคะไม่ว่าหน่วยงานไหน หน่วยงานหลักที่ช่วยตอนนี้ก็คือทหารนั่นเอง อ่ะมาดูนะคะน้ำเป็นไงคะลูก ที่วัดดอนเมือง แม่กับลูกก็จูงมือกัน น้ำท่วมขนาดไหนเห็นไหมคะสูงเกือบเกือบถึงอะไรอกนะเด็กๆก็เดือดร้อนผู้ใหญ่ก็ต้องระวังไม่ให้เด็กจมน้ำ นะคะ มาภาพอื่นๆอีก ส่วนไหนที่สามารถที่จะทำคันกั้นน้ำนะคะก็จะเป็นหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานที่เข้าไปรับผิดชอบ ประชาชนก็ยังเดือดร้อนนะคะ ที่อยู่บ้านก็เป็นไงคะต้องดูแลตนเอง ที่ไปอยู่หน่วย หน่วยประสบภัยก็จะมีหน่วยงานก็ไปช่วยดูแลแต่เป็นไงคะบ้านไม่สามารถจะอยู่ได้เลย อ้าวมาดู พ่อลูกลุยน้ำเป็นไง ลูกสบายเลยนะขี่คอคุณพ่อเลยคุณพ่อก็หอบของหนีน้ำกันเป็นไงคะเป็นสภาวะที่นะคะเราจะพบเห็นได้มากโดยเฉพาะ ทุกครอบครัวก็ต้องเป็นไงคะเอาชีวิตรอดนะคะลูก หลายๆหน่วยงานที่เข้าไปช่วยไม่ว่าจะเป็นของรัฐเองของหน่วยงานของ สื่อมวลชนนะคะสิ่งเหล่านี้เราจะเห็นในทีวีทั้งวันเด็กๆดูจนเบื่อแล้วใช่ไหมลูก อันนี้คุณครูก็นำมาฝากทั้งโรงเรียนปลายทางด้วยจะได้เห็นว่าเวลาเขาเดือดร้อนเราต้องร่วมแรงร่วมใจฝ่าฟันวิกฤตไปด้วยกันนะคะมีอะไรที่เราช่วยกันได้เราก็ต้องมีน้ำใจช่วยกัน หลังจากน้ำลดแล้ว คุณครูเชื่อว่าปัญหาที่ตามมาอีกมากมายเราน่าจะนะคะ ได้วางแผนแล้วก็ทำอย่างไร สามารถที่จะ หลังน้ำลดแล้วเราสามารถที่จะกลับฟื้นฟูประเทศเรานะคะให้มั่นคง ต่อไปอีก โดยเฉพาะเด็กๆนี่แหละเป็นกำลังสำคัญนะคะเอาละวันนี้ฟังข่าวแล้วเรานั่งเฉยๆเราก็เป็นไงรู้สึกอึดอัด คุณครูอยากจะให้เด็กๆได้มาสนุกสนานกันก่อน เรียนเนื้อหาและแล้ววันนี้เราจะมีทดสอบก่อนเรียนสิบข้อด้วยทั้งหมดยืนขึ้นทั้งนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางค่ะวันนี้มาทบทวนอะไรกันล่ะเสียงเพลง อ้าวทั้งหมด จัดแถว แถวที่หนึ่งแถวที่สอง แถวที่สามแถวที่สี่ จัดแถวลูก ทั้งหมดแถวตรง ปลายทางด้วยนะคะปลายทางห้องที่สองห้องที่สามของโรงเรียนวังไกลกังวลและเพื่อนๆทุกๆโรงเรียนที่เรียนร่วมกับเรานะคะ วันนี้เราจะมาทด ทดสอบความจำกัน ขยับ อ่าแล้ววันนี้เราขยับร่างกายให้สดชื่นหน่อย ร้องไปด้วยลูก
แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตัก แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสลัดแขนแล้วตบมือสลัดแขน
ร้องไปด้วยกันลูก ชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว
ผงกหัว
แล้วยักเอว
ผงกหัว
แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วสายตัวเราให้ขึ้นลง อ้าวกระฉับกระเฉงหน่อยนะคะจะได้เป็นไงห้องนี้หนาวด้วย แตะแตะแตะแล้วปรบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว
ตบตบตัก แล้วยักเอว
ตบตบตักแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วสายตัวเราให้ขึ้นลง
สลัดแขนแล้วตบมือสลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้
ยืดแขนไว้
หมุนไปให้รอบตัวผงกหัวแล้วยักเอวผงกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง แตะแตะแตะ แล้วตบมือแตะแตะแตะ แล้วตบมือชูแข
หมุนไว้
แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวตบตบตัก แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสลัดแขนแล้วตบมือสลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ผลักหกหัวแล้วยักเอวผลักหกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง
เป็นไงบ้างคะ วันนี้เด็กๆของคุณครูน่ารักมากนะคะแถวที่หนึ่งวันนี้แถวที่สองนักเรียนห้องปหนึ่งทับหนึ่งวันนี้มากี่คนลูก วันนี้เท่าไหร่คนคะ สามสิบห้าคนนะคะเพื่อนๆปลายทางของเราจำนวนเท่าไหร่วันนี้เรามีจำนวนนับแล้วนักเรียนของห้องนี้มีทั้งหมดสามสิบห้าคนนะคะมาครบทุกคนไม่มีใครขาดเพราะว่าเป็น โรงเรียนเปิดภาคเรียนเป็นวันแรกนะคะดังนั้นทุกคนอยากมาโรงเรียนเพราะอยากเจอใครลูกอยากเจอใครคะ อยากเจอเพื่อนๆอุ้ยอยากจะคุยมากๆเลยเมื่อไหร่เราจะได้เจอเพื่อนนะเราจะได้คุยใช่ไหมคะอุ้ยเพื่อนเป็นยังไงบ้างสบายดีหรือเปล่านะคะเอาละค่ะวันนี้เราไปดูเนื้อหาก่อนเดี๋ยวคุณครูจะทดสอบแล้วเวลาเราจะไม่พอไปดูเนื้อหาพร้อมๆกันวันนี้นะคะว่าคุณครูให้เด็กๆนั้น ทดสอบก่อนเรียนและเนื้อหาใน